สงสัยจะรอลุงชะลอ รอเพื่อน
รอเพื่อนเข้ามาเนาะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
เดินทางไปวัด
ตอนนี้เราจะไปบ้านห้วยเบือกนะคะ
น้ำมนต์ก็ไปนะครับน้ำมนต์สวัสดีครับคุณเสือ
บ้านห้วยเบือก ไปแจกของกับคุณลุงคุณป้า
น้ำมนต์ก็ไปเด็กๆเขาก็ไปกันหมดนะครับ น้องก็ไปครับ
โอ้ย กินข้าวทั้งเผ็ดทั้ง รีบ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครเนาะ
กลับมากินใหม่อีก
มีนามั้ง
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาในช่องยายหนิงนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
ภาพไม่ชัดจิโกะภาพไม่ชัดใช่ครับอีกหน่อยก็คง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้
หมดสัญญาณนะครับจิโกะครับ
อีก ใช่ค่ะ ออกไปอีกไม่นานก็หมดสัญญาณนะคะ ถ้าหมดสัญญาณก็จะ
ครับเมื่อเช้าก็เห็น
ลงไลฟ์นะคะ
น้องเขาไปฉีดวัคซีนเข็มแรกเนาะ
แต่ก็มันไปได้อยู่อีกที่บ้านจุดหนึ่งก็คือบ้านมะนาวก็ได้นะ
น้อง ไม่แสบนะ
ผ่านไปหมุนแล้วก็ไปได้
ลูกสาวหลานสาวของจิโกะเนาะไปฉีดวัคซีนตาก็เข้าไปดูอยู่
ตอนนี้ไปแจกของไปทำบุญให้กับเด็กบ้านห้วยเบือกนะคะ ค่ะกำลังจะเดินทางไปบ้านห้วยเบือกนะคะ บ้านห้วยเบือกก็ผ่านเลยบ้านมะนาวไปก็ประมาณ2 กิโลถึงหรือเปล่าเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ
เสือ 2กิโลไหม2
เข้าไปบ้านห้วยเบือก
กิโล
นี่แหละ
แต่ก็เราถ่ายคลิปเอา
เพราะว่าสัญญาณจะไม่มีเลยบ้านห้วยเบือกนะคะ
บ้านห้วยเบือกนะ น้องชายของพ่อตาชาญเองก็อยู่ตรงนั้นแต่ว่า ท่านก็ ตายแล้วเสียชีวิตแล้วตั้งนานแล้ว
อยู่นั้นบ่ตา
เป็นน้องชายที่ขึ้นมาบุกเบิกบ้าน คนเป็นคนแรก
ชื่อว่าลุงอะไร
เกิน
โอ้ลุงเกิน
พ่อใหญ่เกินพ่อใหญ่เกินนะพ่อใหญ่เกินเกินคือพ่อตาเกินคือน้องชายเกิน ขึ้นมาจากอำเภอนาแก
จุมเพอจุมเพอ จุมเขาอันอีกงนี่บ่
นั่นแหละไพโรจน์ช่วงเดียวกันนั่นแหละ พี่น้องเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละ
อ๋อ
ครับไม่ลืมครับแมสติดกระเป๋าอยู่ครับไม่ลืมครับแมสติดกระเป๋าอยู่ครับ สายแมสที่ FC ส่งมาให้ก็ อยู่กระเป๋าครับ
ไปอีกไม่นานก็สัญญาณก็จะหมดนะคะ บ้านห้วยเบือกนี้เราจะถ่ายคลิปเอานะคะ เพราะไม่มีสัญญาณเลยนะคะ ถ้าเราเข้า
ถ้ามีก็ไลฟ์ถ้ามีก็ไลฟ์ได้ แต่ถ้าไม่มีก็ถ่ายคลิปเอา
ไม่มี ไม่มีเลยมันจะหมด
ไม่มีเลยวะ
ใช่ จะหมดแต่บ้านมะนาวนี่ เดี๋ยวผ่านเลยไปอีกสักนิดนี่ก็สัญญาณก็จะเริ่มหมดแล้ว หมุนแล้ว
คุณรัตนาพรก็ไม่เห็นเข้ามาเนาะโนเนะก็ไม่เห็นเข้ามา
แต่เข้าไปในวัดนะตา ถ้าเข้าไปในวัด หลวงปู่น้อยเนี่ยมีสัญญาณนะ แปลกวันนั้นค่อยไปลำนะกับลุงจิมนะมีสัญญาณ
ครับ FC ตัวน้อยครับ
ค่อยได้ไลฟ์เลยนะ
ครับ FC ตัวน้อยเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเหลาคำ
เริ่มแล้วได้ในเจ้า
สวัสดีค่ะคุณยุพาค่ะย่าหนิงข่าวอะไรนะขายบอกยายลองเป็น เป็นอะไรนะคะเป็น ลมอยู่บนภูเขาแอดเฟื่องบอกค่ะเอา อะไรนะย่าหนิงบอกเขาบอกยายลอง เป็นลมอยู่บนภูเขาแอดเฟื่องบอกอ้าว
อืม
เป็นลมอะไรคะยายลองไปหาผักหวานบอก เหรอคุณยุพา คุณเหลาคำนะคะขอบคุณนะคะยายลองไปหาผักหวานหรือคะคุณยุพา เอ้ยเลยบอกว่ายายลองเป็นลม อยู่บนภูเขา
ฟ้าใสครับฟ้าใสคุณฟ้าใสนะ
เด้อ โอ้ยไม่รู้แหละเนาะแล้วใครรู้บ้างล่ะ
โนนี้ไป พรุ่งนี้ไปต่างประเทศ โอ้โนนี้ไปต่างประเทศ
แกไปหาผักหวานค่ะอ๋อ
อีกนานจะกลับมาโอ
เหรอคะ อ๋อหวัดดีค่ะย่าจ้าแพรวาหวัดดีทุกท่านค่ะจ้าสวัสดีแอดแพรวานะคะน้องแพรวานะคะโอ้แล้วจะบอกใครแล้วพวกเราก็ออกมาแล้ว
้
บอกคนที่อยู่นะคะคุณยุพาเข้าไปคอมเมนต์ของช่องหนูนาพาไปดูนะ ไม่จะมีคนอยู่ นะคะ กลุ่มที่อยู่ก็เยอะอยู่ ค่ะกลุ่มที่ไปก็ เยอะแต่กลุ่มที่มีอยู่นะคะเข้าไปเม้นในช่องหนูนาพาไปดูนะคะ
แดดร้อนแบบนี้ไปทำไมหาเก็บผักหวานโอ้ยมันไม่น่าไปเลย
เอ อ โอ้โหไปกับใครเนาะแล้วคุณยุพาคะไปกับใครไปกับแม่พีหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ
แม่พีก็ไม่ได้ไปแม่พีก็อยู่รถตู้คันนั้นน่ะ
เหรอโอ้แสดงว่าแกไปคนเดียว
ใช่ อืมแม่พีก็ไปกับ
สวัสดีค่ะมัดรวมๆนะคะแพรวา
น้องพลอยอยู่รถตู้คันข้างหน้า
โอ้ โอ้เห็นไหมตาหมุนแล้วค่อยว่าจะมันนอนหวดหอยแข่ซ้ำโอ้ย
เดี๋ยว
มันหอดวางกกเพิงกับพี่
เดี๋ยวพอ
เดี๋ยว หมุนแล้ว
ขึ้นกลับมาก็จะลงไลน์นะครับ
ขึ้นกลับมา มันจะถึงหรอบ่ขึ้นมันจะกลับมามันต้องไปลงอยู่ที่วัดภูไอ้
พอ
วัดเดี๋ยวมันนี่ลงไลฟ์ค่อยมาแล้วขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ
หายแล้ว
ขึ้นหมดแล้วนะคะสัญญาณจะหมดแล้วเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนค่ะเนี่ยยังไม่ลงไม่ได้เลย <laughs> หมดอีกแล้ว
ลงไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมันลงไม่ได้แล้ว
ลงไม่ได้เด้อ วัดภูอันกำพร้าน่ะลงได้อยู่วัดภูกำพร้าน่ะค่อยไลฟ์ได้หมดมือเลยมือนั้นน่ะ
อืม
วัดมันมีอยู่สัญญาณเป็นจุดถ้าบ้านมะนาวน่ะนี่ก็ไปมันก็มีสัญญาณเป็นจุดเดี๋ยวมันก็ได้อีกอยู่แล้ว มันเป็นจุดแต่มันไม่ใช่ขาดหมดถ้าถึงบ้านห้วยเบือกแล้วมันจะขาดหมดเลย แต่นี่มันจะเป็นบางจุดอยู่ วันนั้นน่ะไปได้คลื่นอยู่ที่บ้านวัดภูไม้วัดภูกำพร้า ค่อยเข้าไปหมุนแบบนี้แหละค่อยก็โอ๊ยเจนเด้อจะลงได้พอดีเข้าไปวัดภูกำพร้ามาเลย โอ้สัญญาณนะ นี่อ้าวค่อยว่าอยู่ มันยังพอได้หอดหอยแข่พอแล้วมันหมุนไวได้แถวนี้นะ มันเป็นอับ แถวนี้น่ะบ้านมะนาวไปถึงบ้านผังแดงนี่เป็นอับสัญญาณวิทยุก็เหมือนกัน
มันมีแต่ป่าบ่มีบ้านคน
ใช่
มันก็เลยเขาเลยบ่ได้ตั้งเสา
คลื่นวิทยุก็เหมือนกันนะคลื่นวิทยุก็ไม่ได้นะมาถึงนี่แล้ว
เขาเลยบ่ได้ตั้งเสาเน็ต
อยู่บ้านมะนาวมีบ่มีไอ้เนาะ
บ้านมะนาวไม่ได้พังแดงผู้ได้น่ะ
พอได้อยู่
คือสัญญาณน่ะ
อยู่บ้านบางแดงอยู่บ้านบางแดงได้เนาะ
เออหลักนะบ้านผังแดงบ้านมะนาวไม่มีหลัก
มันก็พอได้อยู่ แต่มันถึงสิขึ้น
เออมันก็ดึง
4G 5G บ่
เออมันก็ดึงมาแต่บ้านพังแดงก็ยังดีกว่าดอนนี้ขานี้ไปฮอดบ้านมะนาวนะก็พอได้อยู่เป็นบางจุด เดี๋ยวมันละเริ่มได้ขาบ้านมะนาวทางโค้งนะ ละเริ่มได้ มันลงได้แล้วเขาก็ลงฟ้าวลงละ
ผู้บานไปอันผู้บานไปเขาขอ ไปเขาขอก็
อันนี้บ่
จังน้อยก็ได้จังน้อยก็ไม่ได้จังน้อยก็ได้จังน้อยก็ไม่ได้
อืม ผู้ทองนะ10 บาทตา
ฮะ
ทองอีไหนนั่นน่ะ10 บาท
20
เออ
10ค่อยถามแล้ว
บ่
ในข้อนะเออข้อยก็สงสัยค่อยเลยถามลูกจิมว่า10ค่อยว่า20แล้วค่อยเลยถามโอ้ยค่อยจับเบิ่งแหน่ค่อยว่าขอจับแหน่จับแม่พุ่นน่ะจักบาทนี่น่ะ10 บาทผัวซื้อเฮ้อว่ะ
อืม
โอ้ยจบเถอะเนาะผัวนะเนาะ อืม
เอาเขารวยเนาะ
นั่นล่ะ
เอาแต่เฮือนนั้น ไม่เท่าพยาบาลเนี่ยเขายังซื้อพูดไม่ได้กี่บาทเขายังซื้อล้านหนึ่งเหรอ
มี หยุดเถอะละว่ะ
เฮือนไปจอย หมางเฮือนเจ้าคุณสมบัติ
กันเด้อค่ะ
นี่เขาลงคลิปเป็นของเราเลย